เราเคยอยากทำอะไรบางอย่างและอยากให้ผลงานออกมามีคุณค่ามากๆเลยนะครับ จนทำให้เรากลัวนะแล้วก็เรียกว่าอะไรไม่กล้าที่จะลงมือทำให้มันเสร็จหรือเปล่า ผมเองมีปัญหานะครับ แล้วก็เรียกว่าเจอความท้าทายแบบนั้นอยู่หลาย ๆ ครั้งเลยทีเดียวนะฮะในชีวิตทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัว นะหลาย ๆ ครั้งนี่ก็เอาตัวเองผ่าน อุปสรรคนั้นมาได้นะครับ ไม่งั้นก็คงไม่มาถึงจุดนี้เนาะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งมันก็ยังตามหลอกหลอนอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะแล้วก็เรียกว่าท้าทายมากเลยทีเดียวนะฮะก็คือการที่จะต้องทำหนังสือของตัวเองให้เสร็จ แล้วก็ คือมันมีเสียงเหล่านี้ในการที่จะบอกว่าเฮ้ยแบบ สิ่งที่ฉันทำมีคุณค่ามากพอหรือยัง นะหนังสือเล่มนี้ที่จะออกมาเนี่ยมันโอเคแล้วหรือยังมันจะ work หรือยังคนอ่านจะชอบไหมนะครับ แล้ว keyword ที่สำคัญเลยก็คือว่าไองานที่ฉันจะทำออกมาเนี่ยปุ๊บมันจะมีคุณค่าไหม แล้ว ผมนะฮะได้ไปจัดนะครับเวิร์กช็อปนะครับกับ อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ Tesco Lotus นะครับแล้วก็ ตอนที่ไปจัดเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะมี กิจกรรมที่จะให้เราได้ทำการฟังได้มีการถามได้มีการทำอะไรกันเนาะแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสแชร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็มี น้องท่านหนึ่งที่ในการอบรมนี่แหละถามคำถามหนึ่งครับน่าสนใจมากเลยนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเคยมีสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับผม เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์มาก เขาถามผมว่าแล้วพี่กิติ แล้วพี่อะ วัดผล นะของคำว่าคุณค่าเนี้ยจากอะไร โอ้ผมนั่งคิดอยู่นานเลยนะฮะพอตอนที่แบบถูกถามมาปุ๊บแบบนิ่งเลย แล้วก็แบบ ฉัน เหมือนถามตัวเองเนาะแล้วฉันใช้อะไรนะที่จะมาวัดผลว่าสิ่งนี้มีคุณค่า ตัวเงินเหรอ เงินที่จะได้จากการขายหนังสือเหรอ คำชื่นชมเหรอ ยอดไลค์ยอดแชร์เหรอ อะไร มันเป็นคำถามที่ดีเพราะอะไรนะครับเพราะว่าแบบพอผมได้กลับมานั่งทบทวนตรงนี้นะมันก็แบบ ไอ้คำชื่นชมตรงเนี้ยไอ้การที่จะมาเป็นตัวตัดสินว่าคุณค่าของงานคุณค่าของสิ่งที่ทำมันอยู่ตรงไหน พอมันเป็นสิ่งที่มันอยู่นอกตัวมากเกินไปอะครับ มันเลยทำให้ยิ่งกลัวยิ่งกังวลยิ่งไม่แน่ใจในการที่จะลงมือทำ แต่ซึ่ง ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้แล้วก็ เราก็มักจะถูกสอนด้วยซ้ำนะฮะว่าการที่มันจะต้องแบบอะไรบางอย่างที่มีคุณค่ามันก็ต้องวัดจาก เนาะการที่คนอื่นเนี่ยมาตัดสินเรา พอผมถูกถามคำถามนี้ผมก็นั่งคิดทบทวนแล้วก็บอกเฮ้ย ถ้าเกิดภายนอกเบื้องหน้านะเบื้องหน้าเฉยๆเนี่ยแน่นอนฮะเรื่องของยอดขายเรื่องของยอดแชร์ยอดไลค์เนี่ยมันก็อยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นความต้องการลึกๆภายในมากกว่านั้นนะครับ คืออะไรนะผมก็กลับมาสะท้อนตัวเองว่าเฮ้ยผมมีแรงบันดาลใจหนึ่ง ในการที่อยากจะ ผมเคยชีวิตผมเองเนี่ยเคยเปลี่ยนแปลงมาจากการที่มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มาทำกิจกรรมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถคิดสามารถทบทวนสามารถที่จะเลือกเส้นทางต่างๆในชีวิตตัวเองได้ ดังนั้นงานเขียนที่ออกมาเนี่ยก็เป็นงานเขียนที่ผมอยากจะถ่ายทอดเรื่องนั้นจากเรียกว่าอะไรเหมือนแบบมันเป็น แรงบันดาลใจของเราอะ แรงบันดาลใจของเราที่เราอยากจะทำจริงๆอะ ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นคุณค่าจริงๆอะครับนอกจากเรื่องของสิ่งภายนอก คำถามนี้มันช่วยให้ผมกลับมาเชื่อมโยงกับคุณค่าภายในที่ ผมอยากทำมันออกมา เนาะ แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกให้ตื่นเต้นอะอยากจะกลับมาเขียนอยากจะกลับมาทำอยากจะมาทำให้มันจบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนฮะ เดี๋ยวระหว่างทางเวลาที่ทำไปเนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินว่าไอ้ความกังวลใจเหล่านี้มันจะกลับมาอีกบ้างมันจะแวะเวียนมาอีกบ้าง นะ แต่การที่ผมได้เนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองในช่วงสั้นๆจากคำถามที่มีพลังมากๆเนี่ยฮะ มันทำให้อย่างน้อยมีกำลังใจมีพลังในการชาร์จที่จะนำตัวเองให้กลับมาทำสิ่งนี้ต่อ และผมก็สามารถบันทึกสิ่งนี้เอาไว้นะครับเป็นตัวย้ำเตือนกับตัวเองนะเป็น awareness ของตัวเองนะครับว่าเฮ้ย เรื่องที่สำคัญจริงๆคุณค่าจริงๆที่ต้องการสื่อสารเนี่ยมันคืออะไร นะ ก็วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณฟังเรื่องราวของผมแล้วรู้สึกว่ามันมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับชีวิตของคุณแล้วรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ทำบางอย่างโดยการที่หวังว่าเฮ้ยคุณค่าภายนอกนะมันจะต้องเป็นยังไงนะมันจะต้องได้อะไรตอบแทนกลับมาเพื่อวัดผลคุณค่าของคุณนะครับ ลองฟังคำถามนี้ว่าแล้วจริงๆแล้วคุณวัดผล คุณวัดผลนะว่าคุณค่าของสิ่งที่คุณทำน่ะมันคุณวัดจากอะไรนะ ลองพิจารณาถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลองทบทวนลงไปให้ลึกถึง เจตนารมณ์นะความต้องการหรือแรงบันดาลใจจริงๆของเราจากภายในด้วยนะฮะเราอาจจะทำให้เราเนี่ยมีพลังมากยิ่งขึ้นและรู้ว่าไอ้ตัววัดผลภายนอกนะครับที่เราเคยคิดอยู่หรือเรากำลังคิดแล้วมันทำให้เรากังวลอยู่เนี่ย จริงๆแล้วมันมีผลน้อยมากกว่าแรงบันดาลใจภายในของเรา นะก็ อาจจะได้คำตอบคล้ายๆแบบผมหรือดีกว่าผมหรือ อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะลองหาคำตอบของตัวเองดู นะก็เอาประสบการณ์นี้นะครับที่รู้สึกดีมากเลยฮะรู้สึกยินดีมากเลยที่แบบว่าเหมือนได้ถูกคำถามนี้เนาะแล้วก็ได้ทบทวนตัวเองนะครับก็หวังว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ดีที่ช่วยคุณได้ทบทวนตัวเองได้ด้วยในวันนี้เช่นกันนะครับ เป็นกำลังใจครับผมสวัสดีครับ